ต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Toyota Majesty ฮะ สองจุดแปด Premium ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เชื่อไหมครับว่าคันนี้เฉพาะของแต่ง สามสี่ แสนแล้วนะครับ ก่อนที่ไปชมครับว่ามีอะไรบ้างของแต่งมีอะไรบ้างสภาพรถเป็นยังไงบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผม
ขนาดอยู่เฉยๆเธอยังน่ารักขนาดนี้ เธอยิ้มให้กันสักทีเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน
ก็จะเข้าเทศกาลปีใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะท่านใดนะครับที่จะหารถตู้นะครับไว้สำหรับเดินทางไปเที่ยวนะครับพาครอบครัวไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนะครับช่วงปีใหม่นะผมแนะนำเป็น Toyota Majesty ฮะตัวนี้เลยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญ เจ้า Majesty นะครับออกแบบมาให้เป็นรถตู้ขนาดพรีเมียมนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือวัสดุต่างๆนะครับค่อนข้างจะได้มาตรฐานและที่สำคัญคือออปชันฟังก์ชันต่างๆนะครับมีความสะดวกสบายอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในการเดินทาง โดยเฉพาะเจ้าคันนี้นะเจ้าของเก่าเนี่ยแต่งมาให้แบบว่า ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับโดยทั่วไปนะครับเรามาดูที่ของแต่งกันก่อนเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยนะฮะใส่ขอบแม็กขอบสิบแปดนะครับของนายานะ แล้วก็ ยางนะครับจะเป็น สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ นะดอกยังเหลือๆเต็มๆอยู่เลยนะครับ มาเรามาดูที่ วัสดุอุปกรณ์ด้านข้างนี้นะครับก็ไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างมีมาให้แล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้นะฮะ ด้านหน้าวัสดุทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับมีหน้าจอขนาดใหญ่นะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีมาให้ครบนะฮะนี่นะครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น Navigator มีมาให้ครบนะฮะ
Okay.
ประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในการเปรียบเทียบระหว่างเอ่อ Majesty นะครับกับ Alphard นะมันจะเป็นรถคนละรุ่นกันซึ่ง Alphard เนี่ยก็จะมีเครื่องเบนซินนะฮะแล้วก็ เป็นเบนซินไฮบริดนะฮะซึ่งจะไม่มีเครื่องดีเซลแต่เจ้า Toyota Majesty นะครับจะได้เรื่องของความกว้างนะครับแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะในเครื่องของ สองพันแปด ดีเซลนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆเรามาถึงในจุดของที่เจ้าของเก่าแต่งมาให้นะครับก็คือบันไดข้างไฟฟ้าซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับรถตู้เนี่ยเวลาที่เราก้าวขึ้นนะฮะ แบบนี้ ถ้าผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนที่เป็นในเรื่องของโรคหัวเข่านะครับเวลาก้าวสูงเนี่ยจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นคือคันนี้เนี่ยเขาใส่บันไดไฟฟ้ามาให้แล้วแล้วรองรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลนะฮะ ขึ้นไป นะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แอร์ด้านหลังนะครับเปิดปิดจากด้านนี้ได้เลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยทำตัวเป็นกระจกกั้นกลางมาให้แล้วนะครับในกรณีที่เราอยากจะคุยเป็นความลับนิดนึงหรือเป็นความส่วนตัวนะฮะก็สามารถที่จะปิดกั้นกระจกตัวนี้ได้นะฮะซึ่งเสียงจะไม่เล็ดลอดไปสู่ด้านหน้าแต่ถ้าไปในครอบครัวนะครับไปกันเองนะฮะ เราก็ สามารถกดกระจกลงได้เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะท่านผู้ชม อ่า เฉพาะตัวนี้นะครับทำมาเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์นะฮะแล้วมีช่องเสียบไฟบ้านมาให้แล้วนะครับตัวชาร์จนะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่อง แล้วก็ที่วางเท้าไฟฟ้าเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะฮะ ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บด้านล่างก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับเก็บของทั่วไปสัมภาระของด้านหน้า เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับมี cup holder ที่วางแก้วนะครับไปอยู่ด้านนี้เลยของ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยทำมาให้อย่างดีแล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับไฟ ไฟอ่านหนังสือให้ในทุกๆจุดนะครับในส่วนของ ที่เป็นผู้โดยสารนะครับของคนที่นั่งนะฮะ ม่านบังแดดมีมาให้ในจุดของผู้โดยสารทั้งหมดนะฮะ ส่วนคันนี้นะเบาะหลังนะเขาทำเป็นแนวแบบ วี ไอ พี มาให้นะครับท่านผู้ชม นี่ นะ นั่งสบายมากนะครับ ปรับนอนได้ถ้าเป็นเอาผาดนะครับ จะแคบกว่านี้แต่โดยปกติแล้วรถตู้พวกนี้เขาจะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะเจ้าของ ก็ไปทำมาคือเน้นความใหญ่เน้นความกว้างขวางนะครับซึ่งทำให้มันนั่ง แล้วสบายมากขึ้นนะครับ เวลาเราปิดประตูไฟฟ้านะครับนะ ปุ๊บ บันไดไฟฟ้าเขาก็จะเก็บเขาเองโดยอัตโนมัติเห็นไหมฮะ นะส่วนนี้ที่ไม่มีนะครับ ด้านหลังเรามาอยู่ในส่วนของล้อด้านหลังกันนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับว่าช่วงล่างของรถตู้ทั่วไปนะครับก็จะมีความกระด้างครับแต่เจ้าของเก่าเนี่ยนะครับไปใส่โช้ค Profender นะครับด้านหลังมาแล้วเห็นไหมฮะ นะครับปรับได้สามสิบสองระดับนี่เห็นไหมครับทำให้มันรถเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับด้านหลังไม่โคลงนะครับ เช่นกันครับล้อนะฮะด้านหลังก็จะเป็นขอบสิบแปด สเปคเดียวกับด้านหน้าเลยอ่ะนะครับเรามาต่อกันที่ ประตูหลังนะครับตัวนี้เจ้าของเก่าเนี่ยทำประตูหลังไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งโดยทั่วไป Majesty เนี่ยนะฮะสเปคเดิมๆเลยจะไม่ใช่เป็นประตูไฟฟ้า เวลาที่เราจะต้องเปิดหรือจะต้องปิดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าด้วยที่มันเป็นรถตู้นะฮะประตูด้านหลังจะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงเฉพาะเบาะด้านหลังนี้นะครับก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทแล้วนะฮะต้องมาปั้นใหม่ทำใหม่นะครับแล้วใส่รางมาใหม่ซึ่งต้องบอกกันว่าอ้าวแล้วเบาะแถวที่สามไปไหนเบาะแถวที่สามยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้เจ้าของเก่าไม่เคยแกะเอามาใช้เลยนะฮะ มา เราไปดูที่ในส่วนต่อไปกันครับ ในการดีไซน์ของไฟท้ายผมชอบมากๆนะครับเป็นตัว L นะฮะเราเข้าไปถึงรถตู้ที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะด้านหน้านี้นะครับเบาะด้านผู้ขับขี่นะครับโอบรับสรีระได้อย่างดีและที่สำคัญคือปรับไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งให้ความสะดวกสบายนะครับในการที่ขับขี่หรือที่ต้องออกต่างจังหวัดซึ่งใช้เวลายาวนานในการเดินทางนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Toyota Majesty คันนี้นะครับที่ไปปรับใส่โช้ค Profender มาให้แล้วนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้าง อัตราการเร่งช่วงล่างด้านหน้าเป็นอย่างไรนะรถวิ่งมาแค่แสนกิโลนิดๆนะครับ รถตู้นะครับระดับพรีเมียมอย่างเช่นเจ้า Majesty นะฮะโดยทั่วไปแล้วโครงเดิมก็คล้ายๆกับเจ้า Commuter แหละครับแต่เพียงแค่ว่า Majesty เนี่ยมีการออกแบบให้ดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะครับให้ดูเป็น วี ไอ พี มากขึ้นอุปกรณ์วัสดุต่างๆเนี่ยซึ่งค่อนข้างตอบสนองโจทย์ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีนะฮะ คือผมลองเคยขับตัว Commuter มาแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า Commuter เนี่ย จะโคลงกว่านี้นะครับแต่เจ้า Majesty เนี่ยคือจะนุ่มนวลมากกว่านะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับจะมีค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับในมุมอับสายตาของกระจกเวลาที่จะมีรถแซงขึ้นมานะครับก็จะแจ้งเตือนของด้านกระจกนะครับ ที่มุมขวาของด้านกระจก เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลเนี่ยถือว่ามีพละกำลังที่ตอบโจทย์สำหรับรถตู้ขนาดนี้นะแล้วในกรณีที่เราต้องบรรทุกคนไปด้วยหรืออย่างเงี้ยเสียงเครื่องดีเซลไม่ดังนะครับไม่ได้ดังเข้ามาห้องโดยสารถึงขั้นแบบคุยกันไม่รู้เรื่องหรือฟังเพลงไม่เพราะนะเจ้า Toyota Majesty คันนี้นะครับราคาที่เราตั้งไว้นะครับก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเฉพาะของแต่งก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆแล้วนะท่านใดนะผมบอกได้เลยครับว่าถ้าจะซื้อเอาผ่านหรือว่าเวลไฟนะครับลองดูคันนี้ดูครับเพราะว่าความกว้างเนี่ย Majesty ได้มีพื้นที่ใช้สอยได้มากกว่าอยู่แล้วนะถ้าเป็นพวกเอาผาดหรือว่าเวลไฟจะแคบกว่านี้เรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันเครื่อง สองจุดแปด ประหยัดน้ำมันกว่าเป็นเครื่องดีเซลอึดถึกทนมากกว่าแน่นอนนะฮะช่วงล่างไม่โคลงครับด้านหลังเป็นไงบ้างครับตากล้อง สบายนะโคลงไหมเวียนหัวไหม ไม่เวียนหัวนะ อืม ถือว่าเจ้าของเก่าเซ็ตช่วงล่างมาได้อย่างดี <laughs> นะฮะ อืมอืม เอาโค้งก่อน คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถบ้านนะครับในกรณีที่ท่านจะซื้อเงินสดนะครับทางเราเนี่ยซับแวตให้ด้วยนะครับแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางบริษัทของเราซับให้ อ่านะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์ผู้รถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของการรีวิวเบื้องต้นนะฮะก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Majesty นะฮะตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะอุปกรณ์วัสดุต่างๆที่เจ้าของเก่าใส่มานะครับเราให้ไปทั้งหมดนะเราไม่ได้ถอดไว้หรือ ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับ เจ้าของเก่าขายบางไงเราก็ขายไปแบบนั้นเลยนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับจบการรีวิวนะฮะเจ้า Toyota Majesty นะครับปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ตัว สองจุดแปด Premium ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ถูกใจนะครับตอบโจทย์การใช้งานของท่านกันบ้างหรือเปล่านะฮะถ้าสนใจนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับหรือสนใจมาดูจริงได้นะฮะเพราะว่าสายตานั้นไม่อาจบอกรสชาติได้นะครับเข้ามาได้ที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์ผู้รถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะครับอยู่เลียบตัดใหม่พานกพุทธมณฑลนะหรือตัดใหม่พระเทพเข้ามาที่ตลาดชีต้านะครับเต็นท์แรกขวามือนะครับและเจอกับเราเลยนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ